ครูรู้ตอบคำถามเรื่องทำไมต้องปลุกคนตื่นรู้และต้องทำภารกิจฟ้า น้องเปิ้ลถาม สวัสดีค่ะ พี่ครูรู้ทุกท่าน มีเพื่อนถามว่า ทำภารกิจฟ้าได้อะไร ทำไปทำไม เพื่ออะไร คนเราถึงวาระก็ตามเวลาอยู่แล้ว ไหนว่าจะลงมาหาประสบการณ์ก็หาไป ทุกคนที่ยังไม่ตื่นรู้ ก็หาประสบการณ์ไง เราเป็นส่วนหนึ่งของซอสไง ลงมาหาประสบการณ์ ตายไปก็กลับที่เดิมเป็นปกติไม่ใช่หรือ ทำเพื่อกระตุ้นให้คนตื่นรู้กันมากขึ้นเพื่ออะไรคะ ในเมื่อจะตื่นรู้ ไม่ตื่นรู้ ก็กลับได้เพราะจิตวิญญาณเราไม่ตายไม่ใช่หรอ ดอกเตอร์เล็ก ในมุมมองของพี่เล็กภารกิจฟ้าเป็นพันธสัญญาก่อนลงมาเกิดของเรากับพระผู้สร้าง เราเป็นผู้เลือกเองก่อนลงมาเกิด แต่หลายคนอาจจำไม่ได้ ว่าตนเองมีภารกิจอะไร เหตุที่เราต้องช่วยกันเร่งปลุกคนให้ตื่นรู้ ไม่ปล่อยให้ตื่นรู้ไปตามยถากรรมแบบตัวใครตัวมัน นั่นเพราะมีความจำเป็นต้องเร่งยกระดับจิตมวลรวม ให้มากพอในการมีความพร้อม รับการเปลี่ยนแปลงสู่โลกยุคใหม่ยุคทอง แห่งการตื่นรู้สู่จิตสากล ที่ทุกชีวิตเต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความสามัคคีปองดอง ความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ไร้จิตแบ่งแยก จริงๆการอาสาลงมาเกิดนอกเหนือจากมาหาประสบการณ์แล้ว บางจิตวิญญาณยังต้องการลงมาช่วยฟื้นฟูโลก กอบกู้โลก เปลี่ยนแปลงโลก หลังจากเชื่อมต่อและหลอมรวมกับ Higher Self แล้วการสื่อสารกับ Higher Self ได้ จนทราบว่าตนเองมีภารกิจอะไรที่ต้องทำให้สำเร็จ ก่อนกลับบ้านเดิมแท้อมตะนิรันดร์ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ควรทราบ มิเช่นนั้นจะถือว่าเรายังไม่ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนในการอาสาลงมาเกิด และจะต้องเปลี่ยนบทใหม่ลงมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่ครูนนท์ครูอ้อน ครูวิชาชี้แนะในห้อง เราต้องต่อยอดจนกระทั่งพบภารกิจและลงไปทำภารกิจร่วมกับทีม เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโลกสู่โลกยุคทองแห่งยูโทเปีย เพราะหากเราทำไม่สำเร็จ เราก็ต้องลงมาเกิดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า น้องเปิ้ล พอตายไป อ้าว ไหนว่าจะตื่นรู้ไง พอรู้ให้ได้ว่าเราจะเป็นใครในร่างนั้นไง โธ่ เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้จะทำให้ได้เลย คอยดู เพราะฉะนั้น เราจึงรีบพัฒนาเพื่อให้รู้ภารกิจจะได้จบกิจการเกิดใช่ไหมคะ ดอกเตอร์เล็ก เราเป็นใคร มันมีเป็นล้านตัวตนในมิติคู่ขนาน มันรู้ไม่หมดง่ายๆหรอก สำคัญคือให้รู้ตัวตนหลักว่าเป็นใคร จะเสริมหนุนเราในภารกิจอะไร น้องเปิ้ล พอจบกิจในเรื่องที่เราทำสำเร็จแล้ว เราก็หาทางลงมาเกิดอีก หาประสบการณ์ใหม่ๆอีก ดอกเตอร์เล็ก เกิดอีกหรือไม่เกิดอีก อยู่ที่ทางเลือกเสรีของเรา อยากเกิดอีก ก็ไปเกิดได้ทุกดาว บางคนอาจอยากไปหาประสบการณ์เป็นพญามารผู้ออกข้อสอบก็ได้ เพราะได้บารมีสูงกว่าการเกิดเป็นเทพเทวดาและมนุษย์ จริงๆแล้วเราเป็นมาแล้วทุกอย่างในทุกมิติอยู่ที่เจตจำนงเสรีว่า อยากไปเรียนรู้ต่อในเรื่องใดหลังจิตวิญญาณออกจากร่าง น้องตุ้ม เราต้องมาแสวงหาความหลุดพ้นอีก ดอกเตอร์เล็ก เราหลุดพ้นอยู่แล้ว บรรลุอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว เป็นอยู่แล้ว ตลอดมาและตลอดไป เราเพียงแค่หลงลืมและหลงโลกมายา เราจึงต้องกลับมาฟื้นฟูจิตเดิมแท้ในขณะนี้ ด้วยรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ โดยสวรักษ์สุวรรณเครือ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก